นาฬิกา Timaxco รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ดีไซน์พิเศษจากสวิตค่ะ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ มาพร้อมดีไซน์ Deluxe Sphere ค่ะ สวยงามและมีระดับมาก ๆ ส่วนหน้าปัดเป็นสีดำอัญมณี Black Amethyst ค่ะ ให้ความหรูหราใส่แล้วดูสง่างามนะคะ
นาฬิกา Timaxco นะคะประดับด้วยเพชรทรงหยดน้ำ แปด เม็ดค่ะ สวยงามแล้วก็ทรงคุณค่ามากนะคะ รวมไปถึงตัวเรือนแล้วก็สายเป็นสแตนเลสสตีลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะ มีช่องบอกวันที่ให้คุณได้มองเห็นอย่างชัดเจนค่ะ และกระจกเป็น sapphire crystal นะคะ แข็งแรงทนทานไม่เป็นรอยง่ายค่ะ ส่วนขนาดของเขานะคะ หน้าปัดอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะกลไกการเดินเนี่ยจะเป็นแบบ Japan Movement นะคะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Super Chronometer ค่ะ เที่ยงตรงแม่นยำยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยกันน้ำลึก สามสิบ เมตรค่ะ
นาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe นะคะ วันนี้ราคาปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี Timaxco Premium Set นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยแว่นตากันแดด ยู วี สี่ร้อย กระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้หัวออโต้ และก็กางเกงขาสั้นคลาสสิกคละแบบไปให้ค่ะ มูลค่าของแถม สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ และรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ Tiger Shopping นะคะ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ ตอบแทนคุณลูกค้าให้ทั้งเซตนี้ในราคาสุดพิเศษไปเลยจ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีจำนวนจำกัด ห้าสิบ เซตต่อโชว์เท่านั้นนะคะ และเรารับประกันตัวเรือนให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยจากศูนย์ Timaxco Thailand ค่ะ ดูดีมีระดับแบบนี้และ limited เฉพาะ Tiger Shopping เท่านั้น รีบโทรมาสั่งซื้อกับเราได้เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
กลับมาอีกครั้งนะคะกับนาฬิกา
ค่ะ
Timaxco ค่ะ ต้องบอกว่าอันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ
อืม
รุ่น Diamond Deluxe นั่นเองนะคะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมากี่รุ่น
ค่ะ โอ้โฮสวยงาม
หมดไวทุกรุ่นจริงๆสำหรับ Timaxco นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ครั้งนี้มาในดีไซน์สุดพิเศษค่ะ จากสวิตเลย
ค่ะ
เพื่อฉลองยอดขายอันดับหนึ่งในช่อง Tiger Shopping นะคะ สวยงามหรูหราทรงคุณค่ามากๆ แล้วมาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ล่าสุด Super Chronometer ค่ะ ที่ยังตรงแม่นยำกว่าเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับของแถมสุดพรีเมียมเลย ต้องบอกว่าจาก Timaxco ทั้งหมดมาเป็นเซตเดียวกันอย่างสวยงามหรูหรามีระดับมากซื้อใส่เองก็ดูดี ซื้อมอบเป็นของขวัญคนรับก็ประทับใจค่ะ แน่นอนว่าสินค้า limited แบบนี้ คุ้มค่าแบบนี้เฉพาะที่ Tiger Shopping เท่านั้นค่ะ
มาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะคะ กับนาฬิกา Timaxco ค่ะ รุ่น Diamond Deluxe นั่นเองนะคะ ซึ่งราคาปกติอยู่ที่เรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรีกับ Timaxco Premium Set ให้คุณไปด้วยนะคะ ซึ่งประกอบทั้งแว่นตากันแดด ยู วี สี่ร้อย ค่ะ กระเป๋าสตางค์หนังแท้ และยังมีเข็มขัดหนังแท้หัวออโต้ให้ด้วย รวมไปถึงกางเกงขาสั้นคลาสสิกคลาสแบบไปให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะคะ รวมมูลค่าของแถมแล้วอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ และรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ Tiger Shopping ค่ะ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่งนะคะ ตอบแทนคุณลูกค้าค่ะ ให้ทั้งเซ็ตหมดนี้เลยในราคาพิเศษแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ ห้าสิบ สายต่อโชว์เท่านั้นนะคะ อย่ารอช้านะคะ ที่สำคัญรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Timaxco Thailand ด้วยค่ะ นาฬิกาของเราดูดีมีระดับและ limited มากๆนะคะ รีบโทรมาสั่งซื้อก่อนสินค้าจะหมดซะก่อนนะคะ เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
นี่คือ Timaxco ของเราแน่นอนว่าเหมือนเดิมมาพร้อมกับกล่องหรูหรา มีระดับแบบนี้เลย แล้วคุณดูตัวข้างใน ตัวนาฬิกาสวยมากเห็นืไหม
อ มดูดีมากเลยค่ะ
อันนี้ดูดีมาก อันนี้คือชื่อรุ่นว่า Diamond Deluxe นั่นเองนะคะ ที่คุณเห็นคือความสวยงามแบบนี้ ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาพิเศษจากสวิตเลย เพื่อฉลองยอดขายอันดับหนึ่งในช่อง Tiger Shopping นั่นเองค่ะอะดูตัวเรือนกันเต็มๆแบบนี้ดีกว่าจะให้ดูว่าเห็นไหม พอสวมใส่แล้วสวยมากนะคะ ทั้งตัวเรือนแล้วก็ตัวสายตรงนี้ต้องบอกว่าผลิตจาก Stainless Steel แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสีเงินประดับทองสองกษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ซึ่งเป็นเกรดเดียวกันกับการที่ทำเครื่องประดับแล้วก็นาฬิกาแบรนด์เนมต่างๆ นั่นเองนะคะ ตัวเรือนว่าสวยแล้วตัวสายคุณดูดีไซน์สิเห็นไหม อันนี้คือเจ็ดแถวเป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้ แล้วเป็นสองกษัตริย์สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนหน้าปัดของเขาเป็นหน้าปัดสองชั้นค่ะ มีมิติแล้วก็ลายดีไซน์ข้างในหน้าปัดอันนี้เป็น Deluxe Sphere นะคะซึ่งจะให้ดูว่าหรูหรามากๆเห็นไหม แล้วมาพร้อมกับตัวเลขโรมันด้วยด้านใน เป็นตัวเลขโรมันสามมิตินะคะแบบนี้แล้วก็หน้าปัดของเขาเป็นหน้าปัดสีดำค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นสีดำธรรมดานะ ตัวนี้ที่คุณเห็นว่าเล่นไฟสวยๆแบบนี้ เพราะว่าของเขาเป็นสีดำของอัญมณี Black Amethyst นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีการประดับเพชรด้วย คุณเห็นเพชรทั้งหมด แปด เม็ดแบบนี้ เห็นไหมดีไซน์เป็นหยดน้ำสวยงามมากๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีช่องบอกวันที่ให้กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดของหน้าปัด ตัวนี้ดีไซน์นี้คุณจะเห็นว่าทาราเป็นผู้หญิงก็ใส่สวยนะคะ เพราะว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นขนาด สามสิบแปดมิลลิเมตรคือใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยจริงๆ mix and match กับเสื้อผ้าได้เยอะมากๆสำหรับตัวนี้ คือทำให้คุณใส่แล้วดูดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องความแข็งแรงไม่ต้องห่วงตัวนี้คุณกระจกของเขาที่หน้าปัดเป็นกระจกแบบ sapphire crystal นะคะ แล้วก็กลไกการเดินตัวนี้เป็น Japan Movement ค่ะ เที่ยงตรงแม่นยำอย่างแน่นอน แต่อันนี้ต้องบอกเลยว่ามีฟังก์ชันใหม่นะคะ ผ่านการทดสอบระดับสากลมาแล้วกับ Super Chronometer ค่ะ เที่ยงตรงแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง แล้วก็ยังกันน้ำลึก สามสิบ เมตรด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ คุณสมบัติกันน้ำเขาดีมาก ๆ เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ กับนาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe นั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะใส่ล้างมือล้างรถ หรือว่าโดนฝนโดนน้ำก็ไม่มีปัญหาค่ะ และที่สำคัญนะคะ รับประกันตัวเรือนให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ จากศูนย์ Timaxco Thailand นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าศูนย์ของเขานะคะ ดูแลดีมาก ๆ นะคะ บริการดีระดับแบรนด์เนมเลยค่ะ
มาดูเรื่องความแข็งแรงกันนะคะ อันนี้คือหน้าปัดที่เราบอกว่าเป็นกระจก sapphire crystal แบบนี้ คุณดูเขาจะกันแรงกระแทกและรอยขีดข่วน เริ่มจากการนี่ใช้ไขควงไฟฟ้าแบบนี้กระแทกลงไปบนหน้าปัด
อืม
แล้ววนแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
จะให้ดูเลยว่าเขากันแรงกระแทกได้ดีมากอะเคาะลงไปแล้ววนลงไปคุณดูสิ
ค่ะ
อันนี้คือเงาแวววับเหมือนเดิมเลย
ก็ยังแข็งแรงทนทานรอยอยู่นะ
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าสำหรับใครที่กลัวรอยขีดข่วนต่างๆ สมมุติว่าคุณใช้นาฬิกาตัวนี้ล้วงลงไปในกระเป๋าเจอกุญแจเจอของมีคมต่างๆ
ค่ะ
ขูดลงไปบนหน้าปัดของเขาบนกระจกของเขา
โอ้โฮ
ดูความแข็งแรงค่ะ นี่กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเงาเหมือนเดิมไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยค่ะ
โอ้โฮ เอาล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณยังได้พรีเมียมเซตจากเราไปอีกนะคะ หลายอย่างด้วยกันเลยมาดูอันแรกอย่างที่เห็นนะคะ กระเป๋าสตางค์หนังแท้สีดำค่ะ ช่องใส่ก็เยอะแล้วหนังก็นิ่มด้วยนะคะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยังมาพร้อมกับเข็มขัดหัวออโต้หนังสีดำให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับแว่นกันแดดกัน ยู วี สี่ร้อย นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นเซตเดียวกันแต่ไม่พอ มาพร้อมกับกางเกงขาสั้น
อืม
อันนี้คละสีครับแบบไปให้กับคุณด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของนาฬิกาหรูหราทรงคุณค่าเรือนนี้ได้เลยนะคะ กับโปรโมชั่นของนาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe นั่นเองค่ะ ปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่เราแถมฟรีไปเลยค่ะกับ Timaxco Premium Set ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยแว่นตากันแดด ยู วี สี่ร้อย กระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้หัวออโต้ค่ะ กางเกงขาสั้นคลาสสิกคละแบบไปให้ มูลค่าของแถม สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ แล้วรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เจ็ด พันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้สุดพิเศษจริงๆนะคะ เพราะว่า Tiger Shopping ค่ะ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ ของนาฬิกา Timaxco ของเราค่ะ ตอบแทนคุณลูกค้าเลยนะคะ ทั้งเซตที่เห็นได้ในราคาสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ จำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ สายต่อโชว์เท่านั้น วันนี้ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่านาฬิกาดูดีมีระดับมากจริงๆ และ limited เฉพาะ Tiger Shopping เท่านั้น อย่ารอช้านะคะ โทรมาหาเราวันนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือ Timaxco รุ่นใหม่ล่าสุดที่เราบอกสวยมาก
อื้อหื อ
ๆ อันนี้คือ Diamond Deluxe นะคะ
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าดีไซน์นี้พิเศษจากสวิตเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะฉลองยอดขายอันดับหนึ่งในช่อง Tiger Shopping นั่นเองค่ะ เห็นไหม
สวยจริงๆนะ
สวยมากสวยดูดีมีระดับมาก
อา
ๆ เรา mix and match ได้เยอะมากจริง
ใช่นะคะ
ๆ ค่ะ
ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ คุณจะใส่ในวันทำงาน วันประชุมนะคะ วันสบายๆก็ได้ อย่างที่เห็นนะคะว่าเราสองคนเป็นผู้หญิงก็ใส่สวย คุณผู้ชายก็ใส่แล้วออกมาดูดีมากนะคะ Mix and Match ได้ง่ายมากๆ เข้ากับทุกลุคเลยค่ะ นาฬิกาที่ดูดีหรูหราและทรงคุณค่าแบบนี้นะคะ มีไว้ใส่เองก็ดีนะ หรือว่าบางทีซื้อเป็นของขวัญของฝากตามเทศกาลต่างๆ คุณรับประทับใจมากเลยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้คือคุ้มค่ามาก ๆ เพราะว่าตัวนี้เราต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันการใช้งานของเขาคือครบครันมากเพราะคุณดู
ค่ะ
อันนี้เริ่มตั้งแต่หน้าปัด หน้าปัดคือดีไซน์พิเศษ
อืม
อันนี้เป็น Deluxe Sphere สวยมาก
ค่ะ
ดูมีมิติมาก ๆ รวมไปถึงตัวเลขโรมันที่อยู่ที่หน้าปัดก็เป็น สาม มิติด้วยนะคะหรูหรามีระดับพร้อมกับเพชรที่ประดับมาให้ถึง
ค่ะ
แปด เม็ดเลยนะคะ ส่วนตัวเรือนตัวสายคุณก็ไม่ต้องห่วง อันนี้คือ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade นะ เป็นเกรดที่ใช้ทำเครื่องประดับแบรนด์เนมทั่วไปเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือใส่แล้วไม่ลอกไม่คันอย่างแน่นอน
อืม
กลไกการเดิน Japan Movement ก็เที่ยงตรง พูดทุกอย่างคือครบครันในนี้แล้วคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
ไม่ได้ดูดีอย่างเดียวนะ วันนี้เพิ่มความดูดีขึ้นไปอีกกับ Timaxco Premium Set ที่เห็นนี่คือกระเป๋าสตางค์นะคะ ปั๊มโลโก้ให้อย่างดีเลย แล้วหนังนิ่มเลยค่ะ ด้านในมีช่องนะคะ ใส่บัตรต่างๆ ได้เยอะรวมไปถึงค่ะ ช่องใส่เหรียญนะคะ ช่องใส่บัตรอีกสองช่องเอ่อช่องใส่ธนบัตรอีกสองช่องเห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ ครบเซตแล้วดูดีมากๆ แต่ว่าไม่ได้มีแค่กระเป๋าสตางค์นะคะ เรามาพร้อมกับเข็มขัดด้วยค่ะ ที่เห็นนี่คือเป็นเข็มขัดหัวออโต้นะคะ แล้วเป็นหนังแท้ด้วยค่ะ และจะเห็นว่าปั๊มนี่โลโก้ Timaxco ไว้ให้ตรงนี้ด้วยเห็นไหมคะ สวยงามดูดี เรียกว่าดูดีครบเซตจริงๆ แต่ยังไม่ได้ให้แค่นี้นะคะ เรายังให้อีกนะคะ
ใช่นะคะจะครบเซตโดยที่ขาดแว่นอันนี้ไม่ได้หรอกนะใช่จะบอกว่านี่กัน
อุ้ยดูดีจัง
ยู วี สี่ร้อยนะคะไม่ใช่แค่ทรงคลาสสิกดีไซน์สวยอย่างเดียว
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้ถนอมสายตาด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้จบแค่แว่น
อื ม
ต้องบอกว่ามีกางเกงขาสั้นให้กับคุณด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือคละสีคละแบบไปให้กับคุณ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราต้องบอกเลยว่าเป็นพรีเมียมเซตที่คุ้มค่ามากและเฉพาะที่ Tiger Shopping เท่านั้นค่ะ
ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ใครกำลังมองหานาฬิการูหราทรงคุณค่าอยู่แนะนำเลยกับนาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe นั่นเองค่ะ ซึ่งราคาปกติเขาจะอยู่ที่เรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่เราแถมฟรีกับ Timaxco Premium Set ให้คุณไปอีกนะคะ หลายอย่างด้วยกันเลยไม่ว่าจะเป็นแว่นตากันแดด ยู วี สี่ร้อย กระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้หัวออโต้ค่ะ และยังมีกางเกงขาสั้นคละสีคละแบบไปให้หนึ่งตัวด้วยค่ะ รวมมูลค่าของแถม สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ แต่รวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ Tiger Shopping ฉลองยอดขายอันดับหนึ่งตอบแทนคุณลูกค้าทั้งเซตนี้ค่ะ จ่ายเท่านี้พอเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีจำกัด ห้าสิบ เซตต่อโชว์เท่านั้นนะคะ และยังรับประกันตัวเรือนอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยจากศูนย์ Timaxco Thailand นะคะ ดูดีมีระดับแบบนี้ Limited Edition จริงๆ มีเฉพาะ Tiger Shopping เท่านั้น อย่ารอช้าค่ะ หมดไวแน่นอน โทรมาเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ นาฬิกา Timaxco ค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุด ดีไซน์พิเศษจากสวิสนะคะ และฉลองยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ มาพร้อมดีไซน์ Deluxe Sphere ค่ะ สวยงามและมีระดับมาก ๆ ส่วนหน้าปัดเป็นสีดำอัญมณีนะคะ Black Amethyst นั่นเองค่ะ ใส่แล้วให้ความหรูหราและสง่างามมาก ๆ ค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะประดับด้วยเพชรทรงหยดน้ำมากถึง แปด เม็ดเลยนะคะ สวยงามทรงคุณค่า ตัวเรือนแล้วก็ตัวสายเนี่ยผลิตจากสแตนเลสสตีลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นสีเงินประดับทอง สอง กษัตริย์ ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะมาพร้อมกับช่องบอกวันที่ที่มองเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ และกระจกของเขานะคะเป็น sapphire crystal ค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าปัดจะแข็งแรงทนทานไม่เป็นรอยง่ายค่ะ หน้าปัดของเขานะคะขนาดอยู่ที่ สามสิบแปดมิลลิเมตรค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงค่ะ
นาฬิกา Timaxco นะคะ กลไกการเดินจะเป็นแบบ Japan Movement นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Super Chronometer ค่ะ แน่นอนว่าตัวนี้เที่ยงตรง แม่นยำยิ่งกว่าเดิมนะคะ รวมถึงกันน้ำลึก สามสิบ เมตรค่ะ
นาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe นะคะ ราคาปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ Timaxco Premium Set ค่ะ ซึ่งประกอบด้วยแว่นตากันแดด ยู วี สี่ร้อย ค่ะ กระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้หัวออโต้ค่ะ และกางเกงขาสั้นคลาสสิกคลับแบบไปให้ค่ะ รวมมูลค่าของแถม สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ และรวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ Tiger Shopping ค่ะ ฉลองยอดขายอันดับหนึ่ง ขอตอบแทนคุณลูกค้านะคะ ทั้งเซตนี้จ่ายในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น มีจำกัด ห้าสิบ เซตต่อโชว์เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญรับประกันตัวเรือนอีก หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Timaxco Thailand ด้วยค่ะ ดูดีมีระดับ Limited Edition เฉพาะ Tiger Shopping เท่านั้นนะคะ อย่ารอช้าโทรมาสั่งซื้อได้เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Timaxco รุ่นนี้มาพร้อมกับกล่องเช่นเดิมนะคะ ซึ่งดูดีหรูหรามากๆ เพราะฉะนั้นคุณซื้อเป็นของขวัญได้อย่างสบายๆเลย ตัวนี้คือสวยจริงๆ แล้วพอเปิดมาดูด้านใน โอ้โห
อื้อหื
ต้องบอกเลยว่า
อ
Diamond Deluxe อันนี้คือการดีไซน์จากสวิต ซึ่งสวยจริงๆ แล้วก็พิเศษมากๆ เพื่อฉลองยอดขายอันดับหนึ่งในช่อง Tiger Shopping นั่นเองค่ะ สวยงามหรูหราทรงคุณค่ามีระดับแบบนี้ไม่พอ มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่ดีด้วย จะบอกว่าตัวนี้เห็นไหมพอผู้หญิงใส่ก็สวย
ค่ะ
ผู้ชายใส่ก็สวยนะคะ เนื่องจากว่าดีไซน์ของเขาสวยและขนาดของเขาดีด้วยนะคะ จะให้ดูอย่างแรกคือจะให้ดูที่ตัวเรือนและตัวสายก่อน จะบอกว่าตัวเรือนกับตัวสายอันนี้ที่คุณเห็นนะคะ ผลิตจาก stainless steel แท้นะคะ เป็นสีเงินประดับทอง สวยมากเป็นสองกษัตริย์แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็น ยี่สิบสี่ เค Jewelry Grade ด้วย เพราะฉะนั้นเกรดตัวนี้แน่นอนว่าเนื้อแน่นเงางามเพราะเป็นเกรดเดียวกันกับการทำนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับแบรนด์เนมนั่นเองนะคะ ตัวเรือนสวยตัวสายสวยมาก เพราะว่าตัวสายนอกจากสองกษัตริย์แล้วนะคะ ดีไซน์ยังเป็นดีไซน์แบบเจ็ดแถวแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูหน้าปัดกันบ้าง หน้าปัดตัวนี้เป็นหน้าปัดสองชั้น คุณเห็นไหมจะมีสองชั้นจะเป็นมิติแบบนี้ อันนี้เป็นดีไซน์ลาย Deluxe Sphere นะคะ มาพร้อมกับตัวเลขโรมันสามมิติด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือหรูหราจริงๆ ดูคลาสสิกมากนะคะ หน้าปัดของเขาก็จะเป็นสีดำ ซึ่งสีดำตัวนี้ไม่ได้เป็นสีดำธรรมดา เพราะว่าอันนี้เป็นสีดำของอัญมณี Black Amethyst นั่นเองนะคะ และยังมาพร้อมกับการประดับเพชรด้วย ต้องบอกว่าเข้ากันหรูหรามากๆ เพชรที่ให้มามากถึง แปด เม็ด แล้วก็เป็นดีไซน์แบบหยดน้ำด้วยนะคะ สวยมาก มีช่องบอกวันที่ให้กับคุณด้วยตรงนี้ แล้วหน้าปัดของเขาต้องบอกเลยว่าขนาดกำลังดีอย่างที่เราบอกก็คือ สามสิบแปด มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ mix and match ได้แบบสวยงาม ง่ายมากใส่ในวันธรรมดาคุณก็จะดูดีมีระดับขึ้นไปอีก แล้วไม่ได้แค่สวยงามอย่างเดียวตัวนี้ต้องบอกว่า แข็งแรงด้วย กระจกตัวนี้เป็น sapphire crystal นะคะ แข็งแรงกันกันรอยขีดข่วนกันแรงกระแทกด้วยนะคะ แล้วก็กลไกการเดินเนี่ยจะเป็น Japan Movement ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเลย มีฟังก์ชันด้วย ฟังก์ชันใหม่ผ่านการทดสอบระดับสากลแล้ว Super Chronometer ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ที่เราบอกไม่ต้องห่วง เพราะว่าเที่ยงตรงแม่นยำกว่าเดิมอย่างแน่นอน แล้วก็กันน้ำลึก สามสิบ เมตรเลยค่ะ
เพื่อตอกย้ำว่ากันน้ำได้จริง ๆ เห็นไหมคะว่านาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe เราอยู่ในในน้ำจริง ๆ เลยนะ และยังเดินได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ คุณสมบัติกันน้ำลึก สามสิบ เมตรค่ะ ไม่ว่าคุณจะใส่ไปล้างมือ ล้างรถโดนฝนโดนน้ำก็ไม่มีปัญหานะคะ และที่สำคัญค่ะ รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ จากศูนย์ Timaxco Thailand นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าศูนย์เขาดูแลดีจริง ๆ นะคะ ดูแลบริการดีระดับแบรนด์เนมเลยค่ะ
มาดูเรื่องความแข็งแรงกันบ้าง เรามาดูเรื่องการแรงกระแทกนี่คือไขควงไฟฟ้าและเราจะกระแทกลงไปบนกระจกแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ขอโทษอันนี้เป็นกระจก sapphire crystal ค่ะ เพราะฉะนั้นการกระแทกแบบนี้และการวนลงไปบนกระจกไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย
ค่ะ
คุณดูความแข็งแรงและความทนทานของเขาคือเงางามเหมือนเดิมใช่
อ๋อ ยังสวยเหมือนเดิม
อันนี้คือแรงกระแทกคุณมาดูรอยขีดข่วนกันบ้าง นี่คือคัตเตอร์และเราจะกรีดและลากลงไปบนกระจกแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
คุณดูนะไม่ได้เบาๆนะ และไม่ได้น้อยๆ นี่คือการรอยขีดข่วนที่คุณไม่ได้ตั้งใจอะมาดูกัน
ค่ะ
เงางามเหมือนเดิม
โอ๊ยสวยเหมือนเดิมเลย
ไม่มีรอยใดๆเลยค่ะ
อา นะคะ สวย ๆ แบบนี้นะคะ เป็นนาฬิกาที่ดูดีแบบนี้ค่ะ ต้องมีใส่แล้วนะ หนึ่งเลยนะ มาดูตัวหน้าปัดของเขาเป็นดีไซน์พิเศษนะคะ Deluxe Sphere จากสวิตเลยนะ ทรงนี้สวยงามมากค่ะ
ใช่ แล้วเขาดีไซน์มาเพื่อฉลองยอดขายอันดับหนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วง
ค่ะ
อันนี้คือความหรูหราที่เราเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
หน้าปัดหรูหราภายในห่รูหรานะมีเพชรประดับมากถึง
ใช อืม
แปด เม็ด
ค่ะ
สีหน้าปัดก็เป็นสีดำ black amethyst ซึ่งสวยมากนะคะ มีช่องบอกวันที่ให้กับคุณ แล้วคุณไม่ต้องห่วงเรื่องการเดิน
อืม
เที่ยงตรงแม่นยำแน่นอน มี super chronometer ให้กับคุณด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือครบจริงๆค่ะ
ใช่นะคะ อา ยังไม่เท่านั้นนะ Premium Set เราก็จัดให้ด้วยนะคะ เป็นของแถมที่ถือว่าครบเซตจริง ๆ ดูดีเพิ่มไปอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์หนังแท้สีดำ หรือจะเป็นเข็มขัดหัวออโต้เป็นหนังแท้สีดำด้วยเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงแว่นกันแดดตัวนี้ก็กัน ยู วี สี่ร้อย ให้กับคุณแล้วเป็นทรงคลาสสิกใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ยังมีกางเกงขาสั้นทรงเบสิกแบบนี้ไปให้ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้คละสีกับคละแบบไปให้นั่นเองค่ะ และแน่นอนมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่คุ้มค่ามากค่ะ
ใช่แล้วกับนาฬิกา Timaxco รุ่น Diamond Deluxe นะคะ ปกติเรือนละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีไปเลยกับ Timaxco Premium Set ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยแว่นตากันแดด ยู วี สี่ร้อย กระเป๋าสตางค์หนังแท้ เข็มขัดหนังแท้หัวออโต้นะคะ และยังมีกางเกงขาสั้น คละสีคละแบบไปให้มูลค่า สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะคะ แต่ว่ารวมมูลค่าทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว เจ็ด พันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะพิเศษจริงๆ เพราะ Tiger Shopping ฉลองยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ ตอบแทนคุณลูกค้าไปเลย ทั้งเซตที่เห็นนะคะ จ่ายในราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ห้าสิบ สายต่อโชว์เท่านั้นนะคะ อย่ารอช้านะคะ เพราะวันนี้เรารับประกันตัวเรือนให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มจากศูนย์ Timaxco Thailand ด้วยค่ะ ดูดีมีระดับจริงๆ และนี่คือ Limited Edition จาก Tiger Shopping เท่านั้นเลย อย่ารอช้านะคะ สินค้าค่อนข้างจะหมดไว เพราะฉะนั้นคุณต้องโทรมาให้ทันนะคะ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
นี่คือที่เราบอกเห็นไหม
อื้อหื
คือสวยจริงๆ
อ
เงาแวววับเล่นไฟขนาดนี้ดูดีมีระดับและหรูหรามากๆอันนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
Diamond Deluxe นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าซื้อใส่เองก็ดูดี ซื้อมอบเป็นของขวัญคนรับก็ประทับใจ
อืม
แบบนี้คือสวยมากแล้วมาพร้อมก่
ใช
ล่องด้วย
อยู่ในกล่องก็หรูหราแล้วนะคะ มาอยู่ในข้อมือดูสิคะ โอ้โห ดูดีดูหรูหราทรงคุณค่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะ เรือนนี้ใครใส่ก็ได้ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ และที่สำคัญผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ค่ะ เพราะว่าสวยกำลังดีเลยเห็นไหมคะ และที่สำคัญนะ ของแถมพรีเมียมเซ็ตเยอะจริงๆเลย
เยอะมาก อืมเข้าเซตกันสวยงามเลยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราบอกคุณเลยว่าเซตนี้คือความคุ้มค่าจริงๆที่คุณจะได้ไป เพราะแค่ตัวนาฬิกา Timaxco เองเราต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหรูหราเกินราคาจริงๆค่ะ
ค่ะ ใช่
สวยแม่ เพราะฉะนั้นอย่าช้าตอนนี้ขอให้รีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping นะคะ
อืม
ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ